สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของครูมัสทุกๆคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ในสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องรูปเลขาคณิตไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราจะต้องมาฝึกทำแบบฝึกหัดที่ 9.4 และก็ 9.5 กัน ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดนะคะ เดี๋ยวครูมัสจะพานักเรียนมาทบทวนความรู้ที่เราได้เรียนในสัปดาห์ที่แล้วกันก่อนนะคะ มาดูรูปเลขาคณิตชนิดแรกที่เราได้เรียนไปนะคะ รูปสามเหลี่ยมจำได้ไหมคะ นักเรียนดูที่หน้าจอแล้วก็ดูที่มือครูมัสด้วย เห็นไหมคะ รูปสามเหลี่ยมจะมีอยู่3ด้าน ตรงไหนเรียกว่าด้าน เห็นไหมคะ ฝั่งนี้ที่เป็นเรียบๆนี้เราเรียกว่าด้าน นี่คือ1ด้าน และนี่ก็คือ1ด้าน และนี่ก็คือ1ด้าน ด้านที่1 ด้านที่2 ด้านที่3 รูปสามเหลี่ยมจะมีอยู่3ด้าน เมื่อด้านทั้ง3ด้านมาประกบกันปุ๊บ เกิดเป็นแหลมๆตรงนี้เห็นไหมคะ แหลมๆตรงนี้เราเรียกว่ามุม เมื่อด้านทั้ง3ด้านมาประกบกันก็จะได้เป็นกี่มุมคะ ประกบกันเป็นมุมที่1 มุมที่2 และก็มุมที่3 แสดงว่ารูปสามเหลี่ยมมี3ด้านแล้วก็มี3มุมนะคะ เราเรียกรูปเลขาชนิดนี้ว่ารูปสามเหลี่ยมนะคะ ต่อไป มาทบทวนอีกหนึ่งรูปเลขาคณิตนะคะ อันนี้เรียกว่ารูปอะไรคะ มีอยู่กี่ด้านลองนับสิ ด้านที่1 ด้านที่2 ด้านที่3 และฝั่งนี้ด้านที่4 มีอยู่4ด้าน ด้านทั้ง4ด้านมาประกบกัน เกิดเป็นแหลมๆตรงนี้ เห็นไหมคะ เราเรียกว่ามุม มีกี่มุมคะ 1 2 3 4 มีอยู่4ด้าน 4มุม เราเรียกรูปเลขาชนิดนี้ว่ารูปสี่เหลี่ยมนะคะ ต่อไป มาทบทวนรูปเลขาคณิตที่เรียกว่าวงกลมกันค่ะ วงกลม นักเรียนดูนะคะ รูปเลขาคณิตวงกลมจะเป็นรูปที่มีลักษณะไม่มีด้าน เห็นไหมคะ ไม่มีด้าน และก็ไม่มีมุม หรือมีศูนย์ด้านศูนย์มุมนั่นเองนะคะ สิ่งที่นักเรียนต้องสังเกตก็คือลองจุดตรงนี้ตรงกลางของวงกลมนะคะ ระยะห่างจากตรงนี้ถึงตรงนี้เส้นรอบรูปทั้งหมดเลย จะต้องมีระยะห่างเท่ากัน เราถึงเรียกว่าวงกลมนะคะ แต่ถ้า เป็นลักษณะนี้ ลองจุดตรงกลางดู เห็นไหมคะ เส้นรอบรูปวงกลมของเขา ถ้าวัดจากตรงนี้มาถึงตรงนี้ กับวัดจากตรงนี้มาถึงตรงนี้ มีระยะเท่ากันไหมคะ มีความยาวเท่ากันไหม ไม่เท่ากัน นี่เรียกว่าวงรีนะคะ วงกลมกับวงรีต่างกันนะ นักเรียนจำให้ดีๆนะคะ ต่อไปเราจะมาฝึกทำแบบฝึกหัดกันนะคะ แบบฝึกหัดนี้นะคะอยู่ในหน้าที่ 22 นะคะ นักเรียนเปิดไปได้เลย แล้วก็ฝึกทำไปพร้อมๆกับครูมัสเลยนะคะ แบบฝึกหัดที่ 9.4 นักเรียนดูนะคะ ลักษณะของรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลม และวงรี เขาให้เรา เป็นยังไงคะ เติมคำตอบทางด้านขวามือเห็นไหมคะ ให้เราเติมคำตอบ โดยดูรูปภาพหมายเลข1ค่ะ เห็นไหมคะ หมายเลข1เป็นรูปของอะไรคะ มีด้านอยู่4ด้าน คือด้านที่1 ด้านที่2 ด้านที่3 ด้านที่4 มีมุมอยู่4มุม 1 2 3 4 เรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมนะคะ ต่อไปรูปหมายเลข2 มี1ด้าน 2ด้าน 3ด้าน 1มุม 2มุม 3มุม 3ด้าน 3มุมเรียกว่ารูปสามเหลี่ยม ต่อไปหมายเลข3 ดูไปทีละรูปก่อนนะคะ ด้านที่1 ด้านที่2 ด้านที่3 ด้านที่4 1มุม 2มุม 3มุม 4มุม เรียกว่ารูป 3ด้าน 4ด้าน 4มุมเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมนะคะ ต่อไปเป็นรูปที่ไม่มีด้านไม่มีมุม ถ้าจุดอยู่ตรงกลางแล้วลากเส้นรอบรูปวงกลมแล้ว มีระยะเท่ากันเรียกว่ารูปวงกลมนะคะ ต่อไป 1ด้าน 2ด้าน 3ด้าน 1มุม 2มุม 3มุม 3ด้าน 3มุมเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมนะคะ ต่อไป เห็นไหมคะ รูปที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ตรงกลาง ถ้าเราลากเส้นใช่ไหมคะ เส้นรอบรูปวงกลม จะต้องอยู่ห่างจุดศูนย์กลางในระยะที่เท่ากัน แต่อันนี้ไม่เท่าใช่ไหม เรียกว่าวงรีนะคะ อันนี้ด้านที่1 ด้านที่2 ด้านที่3 ด้านที่4 1มุม 2มุม 3มุม 4มุม เรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมนะคะ ต่อไป มีเส้นรอบรูป นี่สมมติว่านี่เป็นจุดศูนย์กลาง เดี๋ยวครูมัสลองจุดให้ นี่เป็นจุดศูนย์กลาง ลากเส้นรอบรูปวงกลมใช่ไหมคะถ้าจากตรงนี้มาถึงตรงนี้ กับตรงนี้มาถึงตรงนี้สองเส้นนี้มีระยะ ไม่เท่ากันแปลว่าเราเรียกว่ารูปวงรีนะคะ ต่อไป หมายเลข9ค่ะ1ด้าน2ด้าน3ด้าน1มุม2มุม3มุมมีอยู่3ด้าน3มุมเรียกว่ารูป สามเหลี่ยม ต่อไป อันนี้ มีจุดศูนย์กลางอยู่ตรงกลาง กลางไหมเอาใหม่ มีจุดศูนย์กลางอยู่ตรงกลาง ลากเส้นจากตรงนี้มาหาตรงนี้กับตรงนี้มาหาตรงนี้มีระยะเท่ากันเห็นไหมคะเราเรียกว่ารูป วงกลม หมายเลข11มีอยู่1ด้าน2ด้าน3ด้าน4ด้าน1มุม2มุม3มุม4มุม เรียกว่ารูป สี่เหลี่ยมนะคะต่อไป ถ้าจุดศูนย์กลาง ลองมาร์กจุดอยู่ตรงนี้ ถ้าลากเส้นจากตรงนี้ มาหาตรงนี้ กับตรงนี้มาหาตรงนี้มีระยะเส้นรอบรูปเท่ากันไหมคะ ไม่เท่ากันเราเรียกว่ารูปวงรีนะคะ ต่อไปเขาบอกว่าให้นักเรียนดูรูปภาพแล้วก็ให้มาตอบคำถามทางด้านขวามือใช่ไหมคะ ดูคำถามที่1เขาบอกว่ารูปที่มี3ด้าน3มุมได้แก่รูปหมายเลขอะไรบ้าง3ด้าน3มุมนะคะลองมาดูซิมีหมายเลขอะไรบ้าง มีหมายเลข ไหนครูมัสลองขีดดูซิ3ด้าน3มุมใช่ไหม มีหมายเลข2หมายเลขอะไรอีกคะ3ด้าน3มุม หมดยัง หมายเลข5หมายเลข9ใช่ไหมคะนักเรียนก็เติมลงไปได้เลยค่ะ หมายเลข2หมายเลข5และก็หมายเลข9เราเรียกรูปสามเหลี่ยมที่ เราเรียกรูป3ด้าน3มุมนี้ว่ารูปอะไรคะ รูป สามเหลี่ยมนะคะนักเรียนก็เขียนคำว่ารูปสามเหลี่ยมลงไปในบรรทัดที่2ได้เลย ยากไหมคะไม่ยากเลยเพราะว่าเราเรียนมาแล้วใช่ไหม ต่อไปรูปที่4ไม่ใช่ต่อไปข้อที่2นะคะเขาบอกว่าถามว่า รูปที่มี4ด้าน4มุมได้แก่รูปหมายเลขอะไรบ้าง4ด้าน4มุมนะคะอันไหนมาดูกัน เดี๋ยวครูมัสจะขีดให้ดูด้วย มีหมายเลข1หมายเลข3หมายเลข7หมายเลข11ใช่ไหมคะนักเรียนก็มาเติมลงในข้อที่2เลย หมายเลข1หมายเลข3และหมายเลข11แล้วเขาถามว่า รูปที่มี4ด้าน4มุมเนี่ยเราเรียกว่ารูปอะไรคะ4ด้าน4มุมก็คือรูปสี่เหลี่ยมนั่นเองนักเรียนก็เติมคำว่ารูปสี่เหลี่ยมลงไปได้เลย ต่อไป เขาถามว่า รูปที่ไม่มีด้านไม่มีมุมได้แก่รูปหมายเลขอะไรบ้างก็ที่เหลือเลยค่ะ ที่เหลือเรามีหมายเลขอะไร เหลือหมายเลข4หมายเลข6หมายเลข8แล้วก็หมายเลข10แล้วก็หมายเลข11 12ใช่ไหมคะนักเรียนก็เติมลงไปเลย มีหมายเลข4เลข6เลข8เลข10แล้วก็เลข12ทีนี้เขาถามว่า ให้เราแยกรูปวงกลม วงกลมได้แก่รูปหมายเลขอะไรบ้าง วงกลมก็ได้แก่หมายเลขอะไรคะ4กับ10ส่วนวงรีได้แก่หมายเลข6หมายเลข8แล้วก็หมายเลข12นั่นเองค่ะยากไหมคะ ในกรณีที่มีเนื้อหา มีหลายๆรูปภาพอย่างนี้เราต้องค่อยๆวิเคราะห์แล้วก็จะได้ฝึกตอบคำถามเป็นนะคะ โอเค ต่อไป มาดูแบบฝึกหัดหน้าที่23กันค่ะเขาให้พวกเรานะคะดูรูปภาพทางด้านซ้ายมือเห็นไหมคะมีรูปภาพที่ประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ มีบ้านมีพระอาทิตย์มีต้นไม้มี หญ้าใช่ไหมคะแล้วก็มีอะไรมีพื้นดินใช่ไหมคะ ล้วนแล้วแต่เป็นรูปภาพที่ประกอบไปด้วยอะไรคะ รูปเลขาคณิตทั้งนั้นเลย ทีนี้มาดูโจทย์ทางด้านขวามือค่ะ รูปที่ระบายสีแดง มีกี่ด้านกี่มุมแล้วก็เรียกว่าอะไรไหนรูปภาพสีแดงคือรูปอะไรคะ สีแดงคือรูปพระอาทิตย์ใช่ไหมคะ รูป พระอาทิตย์มีด้านไหมคะ ไม่มีใช่ไหมคะเขาเป็นส่วนโค้งไปหมดเลยมีมุมไหมคะ ไม่มีส่วนแหลมๆเลยใช่ไหมคะ ไม่มีด้านไม่มีมุมหรือมีศูนย์ด้านศูนย์มุมเราเรียกว่ารูปอะไรคะ วงกลมนักเรียนก็เติมลงไปเลยค่ะศูนย์ด้านศูนย์มุมเรียกว่าวงกลมวอกงวงกลอกมกลมวงกลมนะคะ ต่อไปดูรูปภาพ ที่ระบายด้วยสีเขียวมีกี่ด้านกี่มุมคะ สีเขียวคือส่วนไหนคะ หลังคาบ้านใช่ไหมคะมีกี่ด้านไหนลองนับดูซิ มี1ด้าน 2ด้าน 3ด้าน 1มุม 2มุม 3มุม มี3ด้าน 3มุม เราเรียกว่ารูปอะไรคะ 3ด้าน 3มุมเรียกว่ารูปสามเหลี่ยม นักเรียนก็เติมลงไปเลยค่ะ มี3ด้าน 3มุม เรียกว่ารูปสามเหลี่ยม สอ อามอ สามหอลอเอียมอเหลี่ยมไม่เอกเหลี่ยม สามเหลี่ยมนะคะ ต่อไป รูปที่ระบายสีเหลือง มีกี่ด้านกี่มุม เรียกว่าอะไร สีเหลืองมีส่วนไหนบ้างคะ ก็จะมีตัวบ้าน มีประตู มีต้นไม้ใช่ไหมคะ ลำต้นของต้นไม้ใช่ไหม ลองนับดูสิ ทุกอันเลยสีเหลืองเนี่ยเขามีมุมแล้วก็มีด้านเท่ากันเลยแล้วเลือกนับสักหนึ่งอัน นับจากตรงไหนดีคะ นับจากต้นไม้ดูไหม จะได้เห็นชัดเนาะ เห็นไหมมี1ด้าน 2ด้าน 3ด้าน 4ด้าน 1มุม 2มุม 3มุม 4มุม มีอยู่ 4ด้าน 4มุม เราเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยม นักเรียนเติมลงไปได้เลยค่ะ มี4ด้าน 4มุม แล้วก็เติมคำว่าสี่เหลี่ยมลงไป สอ อี สีไม่เอก สี่ หอ ลอ เอีย มอ เหลี่ยมไม่เอก เหลี่ยม สี่เหลี่ยมนะคะ ต่อไป ให้นักเรียนดูรูปที่ระบายสีฟ้า ไหนสีฟ้าตรงนี้ใช่ไหมคะ ในส่วนที่เป็นเห็นไหม ใบของต้นไม้ใช่ไหมคะ มีกี่ด้านกี่มุม มีกี่ด้านคะ ไม่มีด้านไม่มีมุมก็คือมีศูนย์ด้านศูนย์มุม แล้วเราก็เรียกเขาว่ารูปวงอะไรคะที่มีเส้นผ่านศูนย์กลาง เป็นยังไงคะ เส้นรอบรูปวงกลมมีระยะเท่ากันไหม ไม่เท่ากันนะคะ เราเรียกว่ารูปวงรี นักเรียนเติมลงไปได้เลยนะคะ ศูนย์ด้านศูนย์มุม วอโองอ วงรออี รี วงรีนะคะ แค่นี้เองหน้าที่ 23 เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเคค่ะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูหน้านี้ อันนี้นะคะเป็นรูปภาพที่ครูมัดยกตัวอย่างมานะคะ เพื่อให้นักเรียนดูว่า ในหน้าที่ 24 25 นะคะ ที่เราจะต้องทำแบบฝึกหัดนะคะ เขาจะให้เราวาดรูปโดยหาตัวแบบ นักเรียนจะเอาตัวแบบจากที่ไหนก็ได้ จะเป็นรูปสามเหลี่ยมจากไม้บรรทัด หรือว่าเป็นกระดาษที่หนูตัดมาเองก็ได้นะคะ ให้เราฝึกทำ เช่นเห็นไหมคะนี่รูปสามเหลี่ยม เขาตัดกระดาษมาใช่ไหม แล้วเขาก็เอามาวางลงไปตรงกระดาษ แล้วก็ค่อยๆขีดตามขอบ ของรูปเลขาคณิตนั้นใช่ไหมคะ แล้วมันก็จะได้กลายเป็นรูปภาพอีกภาพหนึ่งเกิดขึ้นมานะคะ ซึ่งนักเรียนจะต้องเอาไปทำในหน้าที่ 24 ค่ะ อย่างเช่นตัวอย่างเขาบอกว่าการเขียนรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลม และวงรีโดยใช้แบบของรูป แบบของรูปก็คือ จะเป็นแบบที่เป็นบล็อกมาจากไม้บรรทัด หรือว่า กระดาษที่หนูตัดเอง หรือว่าสิ่งของอะไรต่างๆก็ได้นะคะ ที่มันตรงกับรูปที่เขากำหนดให้ เช่นรูปสามเหลี่ยม เอาแบบมาวางทับลงไป แล้วก็ลากเส้นตามขอบของมันนะคะแต่นักเรียนคนไหนถ้าไม่มีจริงๆนะคะ ก็ไม่ต้องก็ได้หนูก็วาดเองเลยก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรเนาะ ต่อไปข้อต่อไปเขาให้วาดรูปสี่เหลี่ยม หนูก็วาดรูปสี่เหลี่ยมลงไปนะคะ ให้วาดอย่างละ 3 รูปนะคะมีรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม รูปวงกลม แล้วก็รูปวงรีนะคะ ต่อไปนักเรียนมาดูหน้าที่ 25 กันค่ะ แบบฝึกหัดที่พวกเราจะต้องทำนะคะ โจทย์เขาบอกว่าให้เราเขียนรูปตามข้อกำหนดโดยใช้แบบของรูปนะคะ ถ้าไม่มีแบบไม่มีบล็อกนักเรียนก็วาดเองก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรมันไม่วาดเนาะ ต่อไป โจทย์เขาบอกกำหนดว่า รูปสามเหลี่ยมอยู่ในวงกลม แสดงว่าหนูต้องวาดรูปสามเหลี่ยม ใช่ไหมคะ วาดก่อน ครูมัดใช้เมาส์วาดอาจจะไม่สวยเหมือนหนูใช้ดินสอนะคะ หนูต้องทำให้สวยกว่าครูมัดนะ รูปสามเหลี่ยมอยู่ในวงกลม หนูก็วาดรูปวงกลมล้อมรอบรูปสามเหลี่ยมเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แบบนี้นะคะ ต่อไปข้อ 2 วงกลมอยู่ในรูปสี่เหลี่ยม หนูก็วาดเลย เปลี่ยนสีก่อน เดี๋ยวครูมัดเปลี่ยนสีให้ หนูก็วาดเลย วงกลมอยู่ในรูปสี่เหลี่ยม วาดวงกลม ปึ๊บ สมมุติว่ามันเป็นวงกลมเนาะ แล้วก็ ลากสี่เหลี่ยม วงกลมอยู่ในรูปสี่เหลี่ยม แบบนี้ นักเรียนวาดให้สวยกว่าครูมัสเลยนะคะ วงรีอยู่ในรูปสามเหลี่ยม วงรีอยู่ในรูปสามเหลี่ยม หนูวาดวงรีก่อนเลยค่ะ วงรีปุ๊บ อยู่ในรูปสามเหลี่ยม หนูลากสามเหลี่ยมลงมาเลยค่ะ ต่อไป เอาสีอะไรดี รูปสี่เหลี่ยมอยู่ในวงรี สี่เหลี่ยมอยู่ในวงรีใช่ไหมคะ หนูวาดวงรีก่อนเลย ปึ๊บปึ๊บ สี่เหลี่ยมอยู่ในวงรี ปึ๊บปึ๊บ แบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ และก็หน้าสุดท้ายของวันนี้ค่ะ ที่หนูจะต้องฝึกทำด้วยจินตนาการของตัวเองเลยก็คือให้เขียนรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม รูปวงกลม ให้เป็นภาพ เห็นไหมคะ โจทย์ที่เขากำหนดให้ ตามจินตนาการโดยใช้แบบของรูปนะคะ วาดรูปอะไรก็ได้ หนูจะวาดเหมือนรูปบ้านที่เขาถามเมื่อกี้ก็ได้นะคะ รูปบ้านที่เขามีอะไรนะ มีรูปสามเหลี่ยม มีรูปสี่เหลี่ยม ประกอบกันกลายเป็นรูปบ้าน มีรูปสี่เหลี่ยมประกอบกับวงรีกลายเป็นต้นไม้ใช่ไหมคะ แบบนั้นก็ได้นะคะ โอเค สำหรับชั่วโมงนี้พอแค่นี้นะคะ ทำการบ้านเสร็จอย่าลืมถ่ายรูปส่งครูมัสในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้สวัสดีค่ะ